คุณผู้ชมไปดูภาพมุมสูงของกรุงเทพมหานครในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ภาพนี้ค่ะนี่คือแสงสุดท้ายของปี 2566 ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท้องฟ้าออกเป็นสีชมพูม่วงม่วงคุณพิมพิมลชวนให้เรารู้สึกมีความหวัง
ค่ะ
แล้วก็มีความสุขนะคะในปีหน้า ปีที่ผ่านมาแน่นอนค่ะทุกคนทำงานเหนื่อยกันมาทั้งวันเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่นะคะแล้วก็กรุงเทพมหานครค่ำคืนนี้สวยงามเหลือเกิน
ค่ะ
ประดับตกแต่งไฟกัน มีการจัดงานเฉลิมฉลอง ผู้คนเดินทางเต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขและเสียงหัวเราะ
ค่ะ
บรรยากาศอากาศท้องฟ้าก็สวยงามเป็นใจเหลือเกินคุณพิมพิมล
ค่ะถึงแม้จะเป็นแสงสุดท้ายของปี 2566 นะคะแต่ก็ จะกำลังจะเป็นจุดเริ่มต้นของแสงสว่างนะคะยามค่ำคืนของพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงที่ไม่เคยหลับไหลเลยเรียกว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็จะก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ 2567 ด้วยนะคะ
ค่ะกลางภาพนั้นคือไอคอนสยามนะคะที่สว่างที่สุดแล้วก็ดูเหมือนจะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ค่ะ
เป็นภาพจำจุดใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยเช่นเดียวกันค่ะ